เจ๊จุกคลองสามตามหาสสพระประแดงพรรคก้าวไกลและพวก แห่ action save หยกวันนี้หายเงียบ จากกระแสตีกลับค่ะที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครทำกิจกรรมที่เรียกว่ายืนหยุดหยกเพื่อแสดงพลังต่อต้านหยกและพวกที่เข้ามาก่อความวุ่นวายในโรงเรียนบ่อยครั้งโดยในวันที่เจ็ดกันยายนนักเรียนเตรียมพัฒน์ยังได้มีการเขียนป้ายติดหน้ารั้วโรงเรียนประท้วงหยกขอความสงบคืนโรงเรียนล่าสุดค่ะใน Twitter ของเจ๊จุกคลองสามก็ได้มีการทวีตข้อความว่าตามหาสสพระประแดงพรรคก้าวไกลคนนี้ในฐานะรุ่นพี่เตรียมพัฒน์ตอนนี้น้องๆเดือดร้อนจากพฤติกรรมของหยกและทะลุวังใจคอพี่จะไม่ไปดูน้องๆหน่อยหรอคะอย่าเงียบหายไปแบบนี้สิคะหรือสู้ให้เฉพาะคนที่แตะหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นพร้อมกับมีการลงคลิปสัมภาษณ์ของสสพรรคก้าวไกลคนดังกล่าวที่มีการไปทำกิจกรรมยืนหยุดค้างหน้าโรงเรียนเตรียมพัฒน์เพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวหยกในขณะนั้นจากการสืบค้นข้อมูลค่ะพบว่าเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการซึ่งก็เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกกลุ่มเกียมพัฒนาประชาธิปไตยร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นของหยกทำการจัดกิจกรรมยืนหยุดขังโดยมีประชาชนศิษย์เก่าและสสจากพรรคก้าวไกลพร้อมกับทีมงานมาร่วมด้วยนั่นก็คือนายวีรพัฒน์คันทะสสก้าวไกลสมุทรปราการเขตหกพระประแดงโดยได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าเขาติดตามเรื่องของธนลบมาพักใหญ่แล้วจากการติดตามข่าวและจากเพื่อนที่เป็นทนายความให้กับธนลบพอได้ทราบว่ามีกิจกรรมที่นี่เขาเองในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าด้วยก็อยากมาแสดงจุดยืนต่อกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาอยู่และถูกขังเอาไว้นานแล้วทั้งที่ยังเป็นเยาวชนซึ่งเขามองว่าศาลเองมีดุลยพินิจอย่างเต็มที่ที่จะพิจารณาให้ขังหรือไม่ขังต่อตอนนี้เป็นช่วงรอยต่อของการเรียนทราบมาว่าน้องสอบได้ที่หนึ่งศิลป์จีนนั่นแสดงว่าเรากำลังมีเด็กที่กำลังมีอนาคตที่สดใสอยู่คนหนึ่งกำลังถูกกระบวนการยุติธรรมไทยจับไปขังทำให้ต้องกลับไปพิจารณาการอยู่ว่าสิ่งที่ทำกันอยู่นั้นถูกต้องแล้วหรือเปล่านอกจากนี้ค่ะเจ๊จุกคลองสามยังได้มีการทวิตข้อความอีกว่าเดือนพฤษภาคมพี่เหลือกเคยออกมาไฟให้กับหยกได้กลับมาเรียนส่วนสสพรรคก้าวไกลคนนี้ก็เคยไปยืนหยุดค้างหน้าเตรียมพัฒน์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้หยกเดือนกันยายนเพื่อนๆหยกได้รับผลกระทบจากการที่หยกมาที่โรงเรียนไม่คิดจะออกมา take action อะไรกันหน่อยหรอคะพร้อมกับมีการทวิตภาพ Twitter ของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่มีการทวิตข้อความให้หยกกลับมาเรียนหนังสือได้แล้วครับและมีการรีทวิตกิจกรรมของกลุ่มเกียมพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งก็พบว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใน Twitter ของเจ๊จุกคลองสามเป็นจำนวนมากเช่นแค่นี้ไม่เป็นผลครับขณะสสวิโรจน์ไปรายการคุณสรยุทธ์แล้วให้ข้อมูลบิดเบือนยังไม่ออกมารับผิดชอบหรือขอโทษเลยครับส่วนคนนี้น่าจะหายคนนี้มีผลงานอะไร ที่ให้คนพระประแดงเลือกมาเป็นสสได้ อดีตตอนมีค่าใครๆก็อยากอยู่ใกล้ชิด ไม่เคยรู้จักยังบอกรู้จัก ปัจจุบันไร้ค่า เรียกหาให้ตาย หมายังไม่มอง นี่แหละพรรคที่อยากได้ เพื่อให้ได้ประโยชน์จะเลวร้ายแค่ไหนก็พร้อมปิดหูปิดตาเสมอ คนพระประแดงเองยังหาตัวไม่เจอเลย คิดดูแล้วกัน ตอนนี้รุ่นน้องเตรียมพัฒน์เดือดร้อน รุ่นพี่หายหัวไปไหนแล้ว ตอนหาเสียงเอามาเรียกคะแนนความสงสาร ตอนหลังหาเสียงกลับถีบหัวส่ง